ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะลุกลามไปยังยุโรปหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองนะคะที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นค่ะความน่ากลัวนะคะของเจ้าไวรัสตัวนี้ค่ะเกิดจากฝุ่นละอองน้ำลายค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการไอการจามนะคะสามารถติดต่อกันได้ค่ะในระยะเวลาที่ใกล้นะคะแล้วก็ไม่เกินสองเมตรนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับคุณหมอจูนกันค่ะว่าพฤติกรรมใดบ้างนะคะที่สุ่มเสี่ยงหรือไม่สุ่มเสี่ยงบ้างค่ะขอต้อนรับนะคะแพทย์หญิงเรณุกาค่ะจรัสพงษ์พิสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องถามคุณหมอจูนค่ะว่าพฤติกรรมใดบ้างที่สุ่มเสี่ยงไม่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ค่ะมีหลายๆคนจิตตกไปแล้วว่าเอ๊ะเดินผ่านกันติดหรือเปล่านั่งคุยกันแบบนี้ติดหรือเปล่าค่ะคุณหมอ
อืม
ค่ะ จริงๆแล้วเราจะติดเชื้อนี้ได้จากการติดทางน้ำมูกน้ำลาย การไอการจาม
ค่ะ ค่ะ
การแค่เดินเจอกันมองตากันอย่างนี้ก็ยังไม่ติดค่ะแต่ถ้าเกิด
ยังไม่ติด
อืม
ใช่ แต่ถ้าเราสัมผัสเชื้อโดยการมีเชื้อสกปรกอยู่ที่มือ หรือว่าเชื้อโควิดเนี่ยอยู่ที่มือแล้วเราเอามาป้ายจมูก
ค่ะ ค่ะ
ตาปากหรือว่าเยื่อบุต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เชื้อจะเข้าไปในร่างกายได้ค่ะ
อืม
คือบางกรณีคือเราไปซื้อของจากแม่ค้าอย่างเงี้ยเราถามว่าคุณแม่ค้าค่ะอันนี้เท่าไหร่คะแม่ค้าบอกสิบบาทจ้าตอบตอบแค่นี้แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่ได้ปิดแมสป้องกันอย่างนี้ติดไหมคะ
ก็มีโอกาสค่ะถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยนานๆ
อ๋อ
เกินมากกว่า ห้า นาที
อืม
แล้วน้ำลายของคุณแม่ค้าเนี่ยค่ะ กระเด็นมาโดนจมูกตาปากเราก็มีโอกาสรับเชื้อได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าคนอื่นที่เราไม่ทราบว่าเขามีเชื้อหรือเปล่า ก็ควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือว่าการใส่หน้ากากทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยคือดีสุดเหมือนที่ซีเนียร์กับคุณหมอนั่งอยู่แบบนี้ก็คือดีสุดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือห่างควรจะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
อ๋อหนึ่งถึงสองเมตรแล้วก็ต้องใส่
อืม
ค่ะ
หน้ากากไม่ให้น้ำลายกระเด็นอ่อกไป
ใช ใช่ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ใช่คุณหมอคะงั้นถามนิดนึงว่าถ้าสมมุติคนที่เป็นแล้วอาการของเขาจะมีอาการยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
คือโดยส่วนมากของผู้ป่วยโควิดมักจะมีอาการไข้
ค่ะ
ไอหรือว่ามีอาการเหนื่อยเพลียรวมถึงบางคนถ้าเกิดมีอาการมากๆก็อาจจะมีอาการเหนื่อยได้หายใจเร็วได้
อืม
หรือว่าอาจจะมีอาการของระบบทางหายทางเดินหายใจอื่นๆอย่างเช่นไอจามน้ำมูกเจ็บคอก็ยังเจอได้ค่ะ
ค่ะมันจะมาร่วมๆกันไหมคะคุณหมอหรือว่ามันมันมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
ค่ะบางคนก็จะมาพร้อมๆกันหรือว่าบางคนก็จะมาทีละอย่างได้อย่างเช่นตอนแรกบางคนอาจจะไม่มีอาการไข้มีแค่เจ็บคอหรือว่ารู้สึกอ่ามีน้ำมูกแต่ว่าพอไปอีกสักพักเนี่ยอาจจะมีไข้ตามมาได้
ค่ะ อืม คุณหมอคะแล้วอย่างบางทีแบบเราเจ็บคอเราเจ็บแค่มื้อเช้ามื้อกลางวันเราไม่เจ็บละพรุ่งนี้ไปเจ็บใหม่ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายหรือยังคะสมมติสมมติ
อ๋อ
คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีอาการแล้วมีอาการเจ็บคอแล้วมันมักจะเป็นต่อเนื่องจะไม่เป็นเป็นหายหายบางทีอาจจะจิตตกอ่ะเป็นหรือเปล่าตอนนี้อะไร
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยแล้วตอนเย็นเป็นใหม่อย่างเงี้ยก็ ก็โอกาสค่อนข้างน้อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่กรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นฟลูธรรมดาค่ะ อย่างเนี่ยเองเนี่ยชอบเป็นฟลู บางทีเนี่ยตัวร้อนมีไข้ รู้สึกเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จิตตกไปแล้ว
อืม
เฮ้ย เราเป็นหรือเปล่า แบบนี้ค่ะ อาการของโควิดมันแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ก็สำหรับตัวไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างจากโควิดได้บ้าง แต่ว่าจากอาการบางครั้งเราไม่สามารถแยกกันได้ชัดเจนแต่ส่วนใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีระยะฟักตัวที่สั้นกว่า
ค่ะ
ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสาม
อืม
วัน
ค่ะ
อาการไข้เนี่ยมักจะมีอาการไข้สูงฉับพลันค่ะร่วมกับมีอาการของระบบทางเดินหายใจ
อืม
ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ไข้หวัดใหญ่มักจะเด่นๆ
ค่ะ
อาการเหล่านี้ แต่สำหรับตัวโควิดเองเนี่ยระยะฟักตัวจะค่อนข้างนานกว่า ก็คือได้ถึงตั้งแต่ สองถึงสิบสี่ วัน
ค่ะ
อืม
อาการไข้เนี่ยอาจจะมีมาก่อนเลยก็ได้ หรือว่าจะมีตามหลังมาในช่วงท้ายๆของอาการก็ได้
อ๋อ คือหมายความว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ย
ค่ะ
คุณอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ หรืออาจจะมีแค่อาการปวดหัวตัวร้อนนิดนึงก็ได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอาการเนี่ยมักจะอยู่ภายใน สิบสี่ วันหลังจากรับเชื้อมา
อ๋อ ก็คือว่าอย่าง อย่างถ้าเกิดสมมติว่าพี่มิ้นเป็นกลุ่มเสี่ยง และซีเนียร์ไปเจอพี่มิ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ต้องนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่เลยว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่จากการศึกษาค่ะ
อืม
ก็พบว่าส่วนใหญ่อาการของคนที่เริ่มจะมีอาการหลังจากรับเชื้อมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันแรก
อื
อืมค่ะ
ม ค่ะคุณหมองั้นถามอีกนิดนึงค่ะไม่รู้ว่าจิตตกไปแล้วหรือยัง <laughs> นะคะที่ถามคุณหมอไว้ตอนแรกว่าสมมติเราไอ เราไอเมื่อเช้าวันนี้พรุ่งนี้ไปไอกลางวันแต่ระหว่างวันไม่มีแล้วนะ
อืม อืม
และอีกสองสามวันไออีกแล้ว
อืม
เออไม่รู้อันนี้จิตตกหรือว่าควรจะไปหาหมอดีคะหรือเจ็บคอเจ็บเจ็บเป็นเป็นหายหายไปเราไปหาหมอเลยได้ไหมคะ
ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีประวัติหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองอ่ะไปรับเชื้อมา
ค่ะ
หรือว่าใกล้สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิด สิบเก้า
ค่ะ
แล้วยังอยู่ภายใน สิบสี่วัน
อ๋อ
ถ้าเกิดมีอาการของระบบทางเดินหายใจร่วมกับอาจจะเริ่มรู้สึกตัวร้อนมีไข้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไปปรึกษาคุณหมอได้
ถ้าอันนี้อันนี้จัดอยู่ว่าเออเรากลุ่มเสี่ยงเรารู้แล้วเราเสี่ยงเรามีอาการเราอย่านอยเราไปเลยแต่ถ้าเราไม่รู้ล่ะคะหมอ
อ๋อ อ๋อเป็นกลุ่มเสี่ยงอืม ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้
ไปเลยได้ไหม
ถ้าเกิดว่าไม่มีปลอดเสี่ยงเลย อย่างเช่นไม่เคยเจอคนเป็นโควิดเลย หรือว่าอยู่บ้านตลอดเวลาไม่มีคนป่วย
ค่ะ
แล้วมีอาการของไข้หรือว่ามีอาการของระบบทางเดินหายใจ ก็ อาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือว่าไข้หวัดใหญ่ หรือว่า เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังได้ แต่โอกาสก็ค่อนข้างน้อยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่เคยไปสัมผัสเชื้อมาเลย
ค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องการตรวจกันบ้างค่ะคุณหมอ
อ่า
มีทราบมาว่าเขาบอกว่าต้องตรวจถึงสี่ครั้งถึงจะเจอเชื้อตรงนี้จริงไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เรารับเชื้อมา มันจะมีระยะฟักตัวของเชื้ออยู่ประมาณ
อืม
สองถึงสิบสี่ วันอย่างที่บอก ถ้าสมมติว่าเรารับเชื้อมาแค่หนึ่งวัน
ค่ะ
เชื้อมันยังไม่ทันจะฟักตัวในร่างกายเรา อาจจะยังตรวจไม่เจอ
อ่า
เชื้ออาจจะยังน้อยอยู่ก็ตรวจไม่เจอได้
ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าเราต้องเว้นระยะนิดนึงก็คือหนึ่งถึงสิบสี่วัน วันที่สิบห้าไปตรวจเลยแบบนี้น่าจะเห็นผลกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ถ้าเกิดแบบว่าเราไปตรวจวันแรกเราอาจจะยังไม่ได้ฟักตัว
อืม
ตรวจไปก็อาจจะไม่เจอ
ใช่ถ้าเกิดว่ามีอาการของระบบทางเดินหายใจหรือว่ามีไข้โอกาสที่จะเจอเชื้อก็มีโอกาสเจอมากกว่าแต่ว่าถ้าไม่มีอาการอะไรเลยสบายดีโอกาสจะเจอเชื้อก็ค่อนข้างน้อย
อืม งั้นอย่างนี้ได้ไหมคุณหมอเคยได้ยินมาว่าเขาตรวจกันสี่ครั้งเลย
อ๋อ อืม
เอาให้มันชัวร์ไปเลยเราต้องตรวจเยอะอย่างนั้นไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ไม่จำเป็นนะคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อไม่ต้องเป็นต้องเยอะขนาดนั้นครั้งแรกเราตรวจสมมติไม่เจอเราพักสิบสี่วันถ้าภายในสิบสี่วันเราเจอก็คือเจอแต่ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอแหละ
เออ อืม อืม
อ๋อไม่จำเป็นต้องไปตรวจ
ค่ะถ้าเกิดเลยสิบสี่วันไปหลังจากรับเชื้อมาโอกาสเป็นค่อนข้างน้อยถ้าไม่เจอก็คือก็คือโอกาสน้อยที่จะเป็น
อ๋อแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปรับที่อื่นมาอีกอ๋
ใช่
อ่า
อ
พูดถึงวิธีการตรวจกันบ้างค่ะคุณหมอ วิธีการตรวจเนี่ยเวลาเราไปโรงพยาบาลพยาบาลปุ๊บเนี่ยมีวิธีการรักษายังไงคะ
ก็หลังจากที่ตรวจแล้วก็จะเป็นการตรวจทางในคอแล้วก็ในจมูกค่ะเอาเชื้อไปตรวจหาพันธุกรรมของตัวไวรัสโควิด
ในข้อ อ๋อ
สิบเก้า หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่ามีเจอเชื้อแล้วก็มีอาการร่วมด้วยก็จะมีการรักษาค่ะอย่างแรกก็คือรักษาตามอาการดูแลทางด้านระบบทางเดินหายใจร่วมกับการให้ยาต้านไวรัสค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ แอบถามนิดนึงค่ะคุณหมอ สงสัยจริงๆค่ะว่าทำไมค่าตรวจถึงแพงจังคะ
ก็คือเนื่องจากว่าตอนก่อนหน้านี้ประเทศไทยไม่เคยมีการตรวจทางห้องปฏิบัติปฏิบัติการของโควิด สิบเก้า มาก่อน
อืม
อืม
เราต้องนำเชื้อจากประเทศจีนมาพัฒนาเป็นแลบตามโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ต่างๆทำให้มัน
ค่ะ
อืม
ต้องใช้กระบวนการหรือว่าระยะเวลาในการทำเนี่ยที่มากกว่าแลบที่มีอยู่เดิม
อื
ค่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
มก็คือมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเองหรือทำเอง
ใช่
เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศมา
อืม
ใช่ในตอนแรก
เหมือนเหมือนเป็นโรคใหม่อะนะคุณหมอเนาะมันก็ยังไม่อุปกรณ์อะไรเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ไม่พร้อม
ใช่ค่ะ คือหมายถึงตัวตัวเชื้อที่เราจะต้องนำมาเป็นตัวอย่างในการตรวจว่าตัวโควิด สิบเก้า เป็นยังไงมันต้องนำเชื้อมาจากต้นกำเนิดก่อนอย่างเช่นประเทศจีนเพื่อนำมาพัฒนาเป็นแลบของเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วแหละแอลกอฮอล์เนี่ยจำเป็นมากๆแล้วนอกจากแอลกอฮอล์ที่จะมาทำความสะอาดมือฉีดนู่นฉีดนี่แล้วเนี่ยมันมีอย่างอื่นที่ทดแทนกันได้ไหมคะที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ฆ่าไวรัสได้อะค่ะคุณหมอ
ค่ะดีที่สุดเลยและประหยัดที่สุดก็คือน้ำเปล่าแล้วก็สบู่
อ๋อโอ้
อันนี้กำจัดเชื้อได้ดีกว่าแอลกอฮอล์เสียด้วยซ้ำเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
ล้างไปเลยคือ
อ๋อ
ตัวไวรัสเนี่ยค่ะมันตายค่อนข้างง่ายแค่เจอสบู่เจอน้ำเปล่าเนี่ยก็ตายแล้ว
ตายแล้วเพราะมันเป็นไขมัน
ใช่เปลือกหุ้ม
อ่ะ
อ๋อ
เป็นไขมัน
อ๋อเปลือกหุ้มไอตัวเชื้อไวรัส
ใช่
มันก็จะ
เนี่ยเป็นไขมัน
ใช่
ลื่นออกไปเลยใช่ไหมคะคุณ
นี่นี่ล้าง
ใช่มันก็
หมอ
มือ
จะแตกออกเปลือกหุ้มมันจะแตกออกแล้วสารพันธุกรรมออกมาไวรัสก็ตายค่ะ
อ๋อก็คือไม่ต้องไปหาซื้อน้ำยงน้ำยาที่ราคาแพงสบู่บ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
เอามาถูล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอจูนนะคะ ช่วยฝากถึงประชาชนหน่อยค่ะ เกี่ยวกับวิธีรับมือรวมถึงข้อแนะนำเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้ประเทศไทยเรานะคะก็อยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเกิดว่าเราจะช่วยกันลดจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เราก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยง ส่วนคนที่ไม่มีความเสี่ยงก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงไปในที่ชุมชน หรือว่าคนเยอะๆ หรือว่าคนที่ที่สถานที่ที่มีโอกาสจะรับเชื้อมา ก็คือกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยดีที่สุด ร่วมกับการล้างมือบ่อยๆ การกินอาหารที่มีประโยชน์ ก็คืออาหารที่สุกสะอาดค่ะ
อ๋อค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอจูนมากเลยวันนี้ได้ความรู้มากมายเลยค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกนะคะขอบคุณค่
อืม
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณคุณหมอ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จูนค่ะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะคุณผู้ชม